แล้วครับเนาะหลังจากที่งานแข่งเมื่อนู้นจบไป
ใช่นู่นเลย
มีสอง deck ไม่ใช่สอง deck ดิจะว่าอะไรมันจะมี ของซับเนาะของเลียนอนที่เอาไปใช้กับเลียนอนจริงๆ
ใช่
แล้วก็ตัวของชมพูเนี่ยอยู่ใกล้มือพอดีเลยซับ เฮเซลิกกับเมดิเอลใช่ป่าวะ
ใช่
ใช่น่าจะสองสาย
เฮซาลิกเมเดียว
เนาะอันนี้แต่เราไม่ได้เล่นชมพูก็ไม่รู้ว่า จะมาทำไมนะแล้วก็จะมีตัวหนึ่งของเทานะที่เราเมื่อกี้ลอง test แล้ว
เดี๋ยวก่อน
<laughs> เออว่ะมันอยู่กับ CEO แล้วมัน work ว่ะ
เดี๋ยวค่อยโชว์
โอเค อ่ะมาเดี๋ยวเรามาลอง test ดูเนาะว่าทั้งสอง promo ใหม่ของเรียนนอนแล้วก็ของใครไม่รู้เนี่ยแต่เอามาใส่ให้ CEO เนี่ยมันจะมีลูกเล่นอะไรที่เพิ่มเติม
ก็ได้ของมาก็ได้มั้งแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูมันฮาดี
ฟัง
มันดีมันดี อ้าว
<coughs> ไปไหนแล้วล่ะ
เอาอยู่นี่
นี่
เอาเลยครับเอาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเริ่มก่อนนะผมครับ
โอ้เริ่มก่อนแล้ว เอาลืมไปในข้างขวา อุตา
ไอ้ยา
จริงไหมเนี่ยอ๋อ ไปเดียวครับไปเดียว
สองใบสองใบ เฮ้ยพอดีเลยขึ้นให้โชว์
อุ้ย โอ้ยจะได้ใช้หรือเปล่าเดี๋ยวโปรโม
<laughs>
จะโหดไปดิ จะได้ใช้มันจะโหดไปบลึ้มอ่ะ
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Stand up Vanguard ผู้กัดกินความฝันวงเล็บ AKA ญี่ปุ่นแปลว่าตัวกินขวัญตัวกินฝัน
เฮียอะไรไม่รู้อะ สักตัวนึงอะ
<laughs> เจหนึ่งโอ้ย โอ้ยเด็กนี้ก็ไม่ได้ใส่สามเยอะดิโอ้ย
ก็ทิ้งไป
<laughs> ดิ้ง ไลท์เทคโนโลวานะเสกโทเค็น
เฮ้ยแต่มันต้องเอาอันนี้หรือเปล่า
อะไร
มันต้องทับไปตัวนั้นหรือเปล่า
อ๋อไม่ต้องครับ
ต้อง
อ้าวขออนุญาตนะขออนุญาต
เอา อยู่นี่
ลืมพอดี นี่
โอเค
โอเค
อ่านชื่อใหม่เลย
<laughs> เด็กหนุ่มแห่งไบโอรอยโลโลวาแล้วตื่นลืมตาตื่นจากการหลับแล้ว มาแล้ว
ตัวหนึ่ง
หลงไปหน่อยนะพอดีไม่ค่อยอินกับตัวเริ่มหลง
อุ้ย ผมทิ้ง
มีกันบ้าง
ไฟชูไปเลย
เฮ้ยเสียงเด้อ
ไม่เสียงไม่เสียง ไม่เสียงอะไรทั้งนั้นอ่ะ ว่าบอกคอหอยโคก นี่แหละหมดละ
ได้มา
อุ้ยไม่ใช่ดิ
เช็คคี
แม่งมีทุกตัวเลยเฮีย
เดินจั่ว ทิ้งมือหนึ่งไว้ ไป เกตสอง
โอเคมีแค่นั้นแหละ
เรคทีน่าอ่ะ 15เช็คคีหน่อยดิไม่มี
ตีเหลือเขาเลย คิวพลังเคลื่อนจัว
โอ้ดีแล้วไม่แห่ แห่มีแต่เจ๊กกับเจ๊ก
ขออนุญาตทิ้ง
แล้วเผื่อใครสงสัยนะฮะวันนี้เราจะมี playmat ช่องเป็นของตัวเองแล้ว
ดี
อินเมื่อไหร่อินดีเมื่อไหร่
ไปซะ
<laughs>
เด็กกินหนึ่งครับ
ทำเองนะไม่ต้องถามนะว่าซื้อมาจากไหนสั่งทำมาอันนี้ ได้ยินไหมล่ะได้ยินแหละไม่ได้พูดเบา
สับกองสับกองสับกองเริ่มไปจากมือเว้ย
สั่งทำมา โอเค
ถ้าตะกิวนั่นเหมือนเอวาเนาะ ถ้าไปจากมือจุดหนึ่ง มาดิ ไม่ใช่อุ้ย ไม่แย่ไม่แย่ ตัวนี้ครับ ช้าหนึ่ง ขอนี่เลย คาร์บาหนึ่งโซบาหนึ่ง เดินเครื่องเดินเนี้ย เปิดห้า
เจอไหม
ไม่เจอดิ <laughs> แย่จังไม่เจอ
แต่ทรงนี้เหมือนจะโดนอีกแล้ว
โดนอะไรไม่มี โอ้แย่อยู่มือแย่อยู่
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
ฮะ
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
คืออะไรยังไม่หยุดอ่ะ
ยังไม่หยุดลงอีกเหรอ
เห็นไหมครับตัวมา เดี๋ยวเครื่องนี้ อันนี้แหละ โหแต่ตกคลิกหยุดไง ถูกปะล่ะ
เหมือนจะตก
18,000
ได้เลยฮะ
โอ้ยพีจีว่ะ
โอเคคีพลัง
นี่เข้าอยู่หนึ่งใบนี้ได้5,000
โอเค
เดินเครื่องนะหัว5,000
เอาไม่กันไม่กันฮิวได้ด้วย
โอ้ยอาตีเล่นนะ
โอเค
ใช่ดีป่ะใช่ดิ กับโอเดอร์โซน
ผ่านเนาะ
มาแล้วครับ
เริ่มครับตัวกันหนึ่งใบ
ไม่มีเผยอ่ะ อ๋อมีนี่หว่า
โอ้อยากได้โซใช้อ่ะทิ้ง นี่ของใหม่ไปไหนละ
เอา
ไลท์นี่ไงโซบาส
อ๋อชุบได้นี่หว่า
ปึ๊บ แล้วก็เทคนะโดดการ์ดเกณฑ์หนึ่งหรือต่ำกว่าเนาะโดดนี่แล้วก็เทคนักล่าแห่งป่าพิทักษ์
ใช่ อ๋อโซชาร์จหนึ่ง
พอสเพลเนาะเมื่อลง
โอเวอร์ทริก้า
ด้วยความสามารถของการ์ดคุณไม่มีเฮ้ยนี่ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเข้าไป
โอเวอร์ทริก้า
เดี๋ยวเข้าไปบอกนะว่าใส่มาทำไม
เอ้า
<laughs> เขา
ไม่ตอนนี้ผมก็ใส่นะเว้ยแม่งไม่ขึ้นเว้ย
จั่ว
ประเด็นคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ขอ นี้ ไม่กดนะแล้วก็ข้อนี้เจ
โหยเขาพร้อมแต่กูไม่พร้อม
แบะเลยแบะเลยเรียนนอนโซบัสเลสฟุบฟุบฟุบ แล้วก็ทิ้งมือ หนึ่งใบ
เข้าเลย
อะไรก็เทคนี่เนาะเมื่อถูกบูท
อ๋อ
อ่านเทคอ่านเทคให้ฟัง เมื่ออยู่ในนี้บูทถ้า vanguard ของคุณมีคำว่ามีชื่อเรียนอนเนาะในชื่อการ์ด เลือก unit ในแถวตั้งเรียงกับ unit นี้ได้บวก 5,000 ก็เท่ากับตัวนี้ก็จะได้ฟรี 5,000 นั่นเอง
เข้าเลยครับ
เข้าเลยเนาะ
ใช่
โอ้ ขี้โอ้โห
โอ้
แย่เนี่ยแย่เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ขี้หลังให้ครั้งนี้
ซิลจะอยู่ต่อ
ดอ
โอ้
อะไรข้างนี้อะไรข้างนี้ เชื่อหนึ่ง เช็ค สองคีสองคี
สองแดม ดอพลัง ขี้พลังอุ้ยยืน อุ้ยยืน3-3อ่ะ
อ่ะเทคเรียนนอนนะตั้งปุ๊บ แล้วก็เทคของ Assault ตกมาหมื่น
โอเค
นี่ปัดเป็น15,000ไปนะรวมจากตรงนี้และเทคของตัวเองอ่ะ
โอเค ยัง ต้องบูรอบนี้
อ่ะ ตี เทคนี่เหมือนเดิมนะเมื่อบูทนะ ขอแค่บูทนะอันนี้ได้บวกอีก5,000 18 38 48โอ้โหใหญ่เบ้อเร่อ
30โอ้ปล่อยครับปล่อย
20,000
ดอพลังฮะ ยืน40,000
นี่ก็ตีไม่เข้าเนี่ย
อ่าฮะ
21อ๋อได้อยู่ได้บวกอีก5,000
เมื่อจบเราสู้ตีแวนนะ
ไม่เมื่อตีอ๋อถ้าครูบูลูกก็สามใบมากกว่าได้5,000ไง
อ๋อ
21 31 41ขอ5 บาท
ขอ5 บาท
ใช่
อ๋อเสร็จ
แล้วก็เทคResonant Dragon นะว่าจบกันเราสู้นะเข้าโซนะเลือกตั้งปุ๊บ นี่ตีต่อได้40,000เลย
ให้15,000ไปเลย
ผ่านเทิร์นดวงนี้นะครับดวงนี้นะครับ
โอ้ยโอ้โหคุณก็ออก3ออก2เขาเดินผมตัวหนึ่ง โอ้โหทิ้งอะไรไม่ลงเลยทิ้งไม่ลงนะทิ้งนอไป เอา มาแล้วซีโอ
ฉายาใหม่ที่เราได้จากการแข่งทีมนะฮะ <laughs> ซีโอถังแตก
เด็กครับลายเกรด2เอาเกรด1ลง เกรด2แปะ
อุ้ย เสียงรถบรรทุกมาสามชาลั่น
แล้วก็เทคออเดอร์เนี่ยบอกว่าเมื่อถูกนำลง drop zone สามารถเอาเข้าสู่ soul หรือนำเอาเข้าเดิมแปะที่เดิม
แปะที่เดิม
มี combo อยู่
คอมโบลับ
combo ลับ
คอมโบเมืองลับแล
รับเลจ้า ขอไอ้นี่ skill
ใช้ใครก่อนดีครับใช้ใคร ไม่เสียบูท ถือจะลงตัวว้ามันมาแล้ว
ขอเนี้ย skill ขอตะบ้าหนึ่ง โซบ้าหนึ่งเดินหมา หมามันจะลงช่องว่างนะ
ใช่
สิ่งนี้เมื่อไปการ์ดออกมาจาก order zone นะครับตัวมันกับไอตัวที่ลงได้5,000อ่ะ แวนได้5,000
ใช่ไหมตัวบางกับตัวที่ลงเนาะ unit นี้และ
ใช่ตัว
unit นั้นโอเค
เนี่ยได้5,000
เพราะว่าอันนี้ลงมามันนับว่าเป็น unit นะ
หมดละ
เทค
เดินเครื่องเดินนี่ตัวหนึ่ง
เดินนี่นะเดินยาน
นี่ยุบ ตัวนี้
โอเคได้มา
บวก5,000
โอเคได้มาเลยครับได้มาเลย
ปุ๊บ โอ้ยตายหาแล้ว
อุ้ย เช็คไม่มี
อันนี้เบากว่า8 8 16 21
21
ใช่ครับ
ถ้ามีหมื่นพอดีเป็น23
นิตี้ 18,000 28,000นะผม
28เนาะ
ใช่
หนึ่งเก็บแล้วกัน เช็ค
มาแล้วหมดแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ผมก็หมดแล้วนี่กลับออเดอร์สด
ก็ถึงครับจั่ว
ให้ผมรอดถึงเธอได้ไหม
น่าจะรอดนะ
แต่
เออ
จะบอกไม่มีตัวเวฟอ่ะ
ชัวร์ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขา
ใจลมๆใจลมๆ
ชัวร์ โอ้ย อ่ะลงนี่แล้วก็เทคนิคเสกโทเค็น
หมดแล้วล่ะ
หมดแล้วว่ะ ไป
ถือว่าดี เชียร์แล้วคุณเอ้ยถ้าไม่ออกอะไรนี่ผม
โซวาส
ได้เล่นอยู่
นับไหม
ไม่นับผมมีพีจี ทิ้งเกณฑ์หนึ่งไงเยอะ
นี่ปัดไปเลย20,000 กับไอ้นี่15,000
โอเค เจ๊แล้ว นี่ได้อีก5,000นะ โอเค อุ้ยสวยสวยสวยรอดรอดไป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  รอดไปรอดไปรอดไป
เด็กเรียนนอนตั้ง
เอาแล้วครับ3ใบไม่มีอะไรเลยอะ
เฮ้ยได้ทิ้งมือจากเทคเรียนนอนยังวะยังนี่วะขอยากขอยากขอยาก
อย่าง
พอดีไม่ค่อยเล่นนะ อ่ะตีโคตรเบา13 28
28เนาะ
เอาอีก5,000เท่านั้น
ใจเย็นดิ ให้อะ
นับเหรอ18 23 43
โอ้ยเท่ากันเลย 33
อ่ะบาย43
โอ้ปล่อยไป
อันเทละครับ
มาแล้วซิลถังแตก คือโซน่าไลท์ จุกการ์ด1ใบ บูโซน่าครับผมอันนี้ยาที่ลงหลุม
เอาฐานทัพลงหลุม
ใช่แล้วก็
แล้วเสิร์ชยานไฟฟูด
ไฟชูด อ๋อไม่มีอยู่บนมือ
โอ้ย
โปร แล้วก็ถ้าเอามาจากมืออีกตัวหนึ่ง
มือ มา
โอ้ไม่ดีเลย อ่ะแบบนี้ครับออเดอร์ตัวหนึ่งชาร์จหนึ่งแวนติดบิด อุ้ยได้อยู่ได้เล่นอยู่ เทคแวนไอ้เทคตัวหลังอะ เลด
จิ้มใครดี
-5,000หรอ วางเพลินอะ มือกี่ใบครับเนี่ย
9 ใบ
สยองนะบอกเลย จะเปิด5หานี้ต่อดีว่า ไฟชูโคตรแรงอ่ะ อุ้ยมีเรื่องเล่นเยอะเลย
เอาใครดีครับเอาใครดีครับ
มันติดวันฟอร์เธอร์นะมันเลือกกดได้
ใช่
ไม่โอ้ ไฟชูนะไฟชู ไฟชูนะเจอไฟชู
อ่า
ขออนุญาตยิง อันนี้อีกอ่ะ
โอ้ตุ้มแล้วลบ 5,000 อันนี้ปึ๊บสีที่คุ้นเคย
แล้วก็ลบ 5,000 คุณเคยชาติ
เมื่อไหร่สายสัตว์ประหลาดจะกลับมาเนี่ย อิเล็กคิเมอร์ โอเค
แหวนได้5,000เอามาตีครับตีเลย10,000
ว้าว
30,000 ตีใส่8,000
30,000 กันยากจังวะ
โอ้ย
ไม่ป้องกันนะกันนะฮะ
อุ้ยเรียบร้อย้
เฮ ยแย่ละแย่ละ
แฟนเตีย skill เดินเครื่องเดิน maximum
ยิงใคร
ไอ้มืออยู่ไหนนะ
มี9ยังไม่ได้ใช้มี9ใบ
ไม่จริงนี่
อ่ะลบ
ได้ 5 วันแล้วก็ skill คอยชูอีกใบหนึ่งฮะ วัตถุเดินเครื่อง เอาบัตหนึ่งครับนำหนึ่งใบขึ้นมือ
แล้วกระโดดตัวเอง
ตัวเอง กลายเป็น unit 22,000หนึ่งคลิก
23,000 23,000
สิ่งนี้ไม่เห็นการ์ดลงดาวโซนนะ ไอตัวที่ลงกับตัวนั้นได้5,000เชี่ยแวนตี
33 ใส่3,000
33 ใช่
เจ
พีจีด้วย อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเหี้ยไอ้โดเบส
อุ้ย แย่ละ แย่ละ
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่แรงมาก ไอ้ร้อยล้านนี่เลย นี่เบิร์น2นะอะไรเป็นเท่าไหร่วะ มันยืน
23
23ยืน 38
38 70 76
โอ้โหเหี้ยไม่นับแล้วไม่นับแล้ว โอ้โหโอ้โห
PG PG PG
เอามีอ่ะใน200 ล้าน
PG PG PG
โอ้ยแม่เอ้ย เขาสูงไงเดียมา
ทิ้งนี่เลย
โอ้เขายังรอดมาได้
ผ่านนะ
อะไรจะชุดกับออเดอร์
ประเด็นครับตัวการหนึ่งใบ
โอ้เหี้ยมันยังรอดมาได้
อ่ะ
ไม่เผื่อ
ไม่มี
ได้อยู่
จวดหน่อย ไดก็ชนะแล้ว
โอ้ตลิกาโอ้ตลิกา
ฮัลโหลนี่
เอาเวฟอ่ะ ต้องเลือกว่ะ
มันมีนั่นอยู่ในหลุมอ่ะ แต่มันเอาไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้บ้านหมด
ใช่
ไม่น่ากด
ใช่คิดว่าจะจวดเจอ อันนี้แหละแล้วก็เขา
อ๋อ โอ้ย
แคะเลยแคะเลย แคะ
อุ้ยอุ้ย
มาเดี๋ยวเรามาเริ่ม Battle Phase กันเลยดีกว่าเรียนนอนนะฮะตีปุ๊บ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  คุณสามารถป่ะบะ คุณสามารถอ๋อไม่กดโอเคที่มือหนึ่ง
แวร์เป็น 21เท่าไหร่อ่ะ
ทำไร 3 8 3 24 24,000บวก13 37,000
นี่มัน40อันนี้ได้ตัวละหมื่น
ได้อีกตัวละ5,000เทคอันนี้นะ
10อันนี้มัน18
ใช่
18 26 31
นะคติยาจะเบ็ดเสร็จก็จะได้อีกตัวละ5,000
โอ้ยแวร์37
ใช่
อ่ะลูกเดียว
38หาย
หนึ่งลูกทวน ถ้าคุณไม่ออกผมรอด
อุ้ย ดูอยากทรงเหมือนจะไม่ออก
เฮ้ยอย่าคิดงั้นดิ
เฮ้ยฟอน
โอ้แรงเกิน
ฟอน โอ้โห Double front
โอ้ฮิวหมดแล้วนี่ว่า หมดยังวะ
ใช่เหรอ
หนึ่ง สอง สามอ๋อเหลือไปหนึ่ง
double front นะ
โอเค
แล้วก็ใบที่3ไม่มีละ หมด1 dam
อ้า ไม่ไหวอ่ะ ไปโดนสามทิก
ใช่
เดี๋ยวมันก็ได้แค่นั้นแหละ
โอเคก็ประมาณนี้นะของ ทั้ง สองสายเนาะที่ได้รับของเสริม เลียนอนอ่ะได้จริงๆนะแต่ CEO ก็เอาลองมาใส่ให้ดูแล้วกันนะว่าเผื่อแบบ คนหามาใส่เนาะอันนี้ก็มาเดี๋ยวเราไปดูช่วง list deck ที่ ทุกคนรอคอยกันเลยดีกว่าครับผมเราสู่ช่วง list deck ของพวกเรากันอีกเช่นเคยนะครับเนาะวันนี้ก็จะมาเป็นคลิปของตัวเลียนอนแล้วก็ตัวของCEO เนาะเดี๋ยวขอพูดถึงตัวเลียนอนก่อนละกันที่ ซับเป็นรูปธรรมมากที่สุดเนาะอันนี้
ใช่
ก็คือการมาของ promo ตัวนี้ที่เอามาโชว์ในคลิปเนี้ย จะว่ายังไงดี มันเป็นตัวที่กบความบั๊ก
ใช่
ของการมาของตัวเนี้ย ที่ทำให้ เลียนอนมันโยก trigger ให้หลังไม่ได้แล้วมันจะกบความบั๊กตรงนั้นไปเนาะ ถ้าใครดูเราตั้งแต่ตอนโชค07มาเนี่ยเราจะบอกอยู่แล้วนะว่าเวลาเล่น Resonance เนี่ยทำให้ deck เรียนอนมัน bug ว่าปกติเวลาเราเล่นเรียนอนเราจะจ่าย trigger ให้หลังใช่ไหมเพื่อให้
ใช่
van มันได้ด้วยแต่คราวนี้พอไอเนี้ยมามันเป็นตัวปั่น
ใช่
wave แล้วมันลุกแค่หน้าถ้าเราจะโยน trigger ให้หลังเนี่ย
น่าจะไม่มีพลัง
น่าจะไม่มีพลังเนาะตัวนี้ก็เลย
อ๋อมันจะมีแต่ว่ามันจะได้แค่รอบเดียว
จะเบา มันจะเบาลงไอตัวนี้ก็เลยมาแก้ bug ตรงนั้นน่ะ มันเลยทำให้
ใช่
คราวนี้จะโยนหลังก็ได้หรือจะโยนหน้าก็ได้สมมติได้ trigger 10,000ใช่ไหมเราโยนหลังไอเนี่ย boost 2ทีเท่ากับก็ได้10,000เหมือนกัน
ใช่
มันก็เลยจะทำแก้ bug ตรงเรื่องจุดนั้นผมว่าการมาของตัวเนี้ยดีนะทำให้เรียนนอนมันเล่นง่ายและ เล่นง่ายขึ้นด้วยนั่นเอง ก็ประมาณนี้list deck ก็จริงๆของมันค่อนข้างน้อยอ่ะของถ้าของเฉพาะสายมันจะเป็นออกอารมณ์สามัญมากกว่าเนาะก็เลยเลือกที่จะใส่อันนี้มาเผื่อ
ใช่
soul ขาดอันนี้ไว้เติมบอร์ดอันนี้ไว้กัน ดาจี้กันเนอร์เกสีเนาะไว้ยิง dam อะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ไว้ชุบเหมือนเคย
ใช่
แล้วก็อันนี้เอาไว้ตัดบอร์ดคู่แข่ง แบบเจอพวกแบบเกมหลบบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอร์ดเขาเหลือเกต1เกต2เงี้ยเรามายิงเราก็มาเลือกชุบไอ้พวกเนี้ยได้ด้วยนั่นเองนะก็เป็นใบทางเลือกนะใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้และ
อืม
trigger ก็ตอนนี้ที่ใส่ก็จะเป็นคี7 front 2 draw 2เนาะก็มันแล้วแต่ ว่าอยากเล่นอะไรที่ติด front ไว้2ใบเพราะว่าอยากได้หน้ามันมีพลังเมื่อเวลากด wave อันนี้ลุกนั่นอีกก็ประมาณนี้เรียนนอนเนาะ โอเคเดี๋ยวรอ mass มาเดี๋ยวเราก็จะได้เห็น list ใหม่
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวมาดู CEO ที่ตัวที่คิดว่า <laughs> ไม่รู้จะไปใส่ใครเรามาใส่ EO มันก็สนุกดีนั่นเอง
ใช่ ชื่ออะไรก็ไม่รู้โมเลกุลอ่ะชื่อน้องโมเลกุล
<laughs> ชื่อ
โมเลกุล
โมเลกุล โมเลกูลาร์โมเลกูลาร์อาร์เคสดากอนโมเลกูลาอาร์เคส
ก็ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะ ได้ใส่หรอกก็เห็นก็ใส่ก็มันปัด5,000เนาะ
<laughs> ใช่
ประเด็นคือมันแจกตัวมากับตัวที่ลงอ่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีตัวตีก็อย่างน้อยมันก็ตีเข้า
ใช่ ใช่มันตี13,000
ใช่
มันก็บวกให้แบบไฟชูดแรงขึ้นออเดอร์หมาแรงขึ้น15,000 โอ้15,000ต้นเกมก็ไม่ใช่เล่นนะ
ใช่
มีสองตัวไม่ตายอ่ะต้นเกม
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ก็ CEO จริงๆโครง CEO มันก็คือเหมือนเดิมแหละแต่แค่ลองใส่ไอเนี้ยเข้ามาแทนไอจุดที่แบบไม่รู้จะใส่ตัวอะไรเข้าไปเนี่ยลองเข้าใส่มามันก็เล่นสนุกเล่นได้ดีอันนี้
ใช่ ใช่แต่ก็ไม่แตกอยู่ดี
ช่วงเกรด2ถ้าตอนที่เราเทคกันมา <laughs> ช่วงเกรด2ก็โหดมากเลยนะ
โหยไม่ตัวแม่งบ้าจัด
เถื่อนมากเลยนะโดดคู่เนี่ยตี 23มี2ตัวอีกตัวหนึ่งตี21อะไรเงี้ยโอ้โหตัวอะไรที่มากเลยก็
เออ เออ แต่ trigger ผมว่าแบบนี้ไม่ค่อยโอมันน่าจะต้องใส่
สมดุล
ใช่สมดุลน่าจะดีกว่า
ใช่เพราะว่ายังไง ด้วยเทคของไฟชูตเนี่ยมันทำให้ตัว van ของคู่แข่งการ์ดยากอยู่แล้ว
ใช่
มันมีเปอร์เซ็นต์ได้ dam อยู่แล้วเนาะเพราะว่าลบไปตั้ง 5,000 หรือถ้าคิดง่ายๆคือเอาไปบวกฝั่งเราอีก 5,000 นั่นแหละประมาณนั้น ก็
แต่ก็ trigger มันอยู่ที่ตามความถนัดนะเนาะ
ก็อยู่ที่ชอบแล้วแต่ชอบเลยนะอันนี้
ใช่
มันอยู่ในช่วงที่ของใหม่กำลังจะออก หรือไม่ก็คลิปนี้อาจจะลงใกล้ๆของใหม่ออกด้วยนั่นเองนะ ก็ต้องรอดูนะ08จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่เราต้องบอกก่อนนะว่า เขาบอกไว้ตั้งแต่คลิปนี้เลยแล้วกันนะว่าตอนเนี้ย เราไม่รู้ว่าหัวบล็อก มันคืออะไรเพราะยังไม่มีภาพหลุดหรือยังไม่มี spoil อะไรออกมา แล้วเนื่องด้วยตัว promo ซื้อของล่าสุดของงานที่ผ่านมางานใหญ่ที่ผ่านมา
ใช่
ตัวซับมิโนวาซับเมลสตอมซับลูเคียเนี่ยราคามันยังใช้คำว่าค่อนข้างแรงอยู่
ใช่
มากๆด้วยตัวของมิโนวาเนี่ยพวกเราเนี่ยจะขอ ปริ้น <laughs> เพื่อถ่ายคลิป ให้ทุกคนดูนะว่าถ้ามันมีครบๆแล้วอ่ะ
ใช่
มันจะเป็นยังไงเนาะเราไม่อยาก ให้มันเหมือน05ที่แบบ เราเล่นตามมีตามเกิด
เออ
อันนั้นมันดูไม่ค่อยได้อะไรเราก็เลยเราจะขอปริ้นนะเพื่อรัดให้ทุกคนเห็นภาพว่า
ใช่ไม่ควรซื้อหรือเปล่าเพราะราคามันแรงมาก
ถ้า ใช่เรา ซื้อมาเล่นให้เห็นว่าถ้าครบแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะเผื่อแบบตัดสินใจด้วยว่า
ใช่
จะยอมจ่ายไหมเพราะว่า08เนี่ยมันเป็น encounter ทั้งบล็อก อันแน่ๆคือ4กล่องไม่ครบอยู่แล้วปัจจุบัน5กล่องไม่รู้จะครบด้วยหรือเปล่าและเป็น encounter ไม่รู้ว่า6จะครบด้วยหรือเปล่า
ใช่
นะอย่างละ4ก็ประมาณนี้
จ่อกันจ่อกัน
ใช่จอกอีกจอกเป็นไอ้นี่นะ
จ่อไง
super rare
โอ้จอก
ไม่รู้ด้วยบล็อกนึงจะออกหรือเปล่านะอันนี้อ่ะก็ประมาณนี้นะก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะว่า
ใช่
ถ้า08มาเราก็จะปริ้นเพื่อแค่ถ่ายคลิปนั่นเอง
ใช่
นะเพราะเราไม่ได้เอาไปเล่นไหนอยู่แล้ว
โอ้แทบไม่ได้เล่นอยู่แล้ว
ก็ประมาณนี้นะของคลิปวันนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม
แล้วผม